เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
การทำการเกษตรแบบพอเพียง ด้วยแนวทางศาสตร์พระราชาหรือ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นนะครับเป็นความสุขที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเงินแต่ว่ามันทำให้ มีความสุขสบายใจแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านอาหารในครอบครัวอย่างยั่งยืน สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ลุงเผ่าจะพาไปเยี่ยมสวน เกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงหรือไร่นาสวนผสมนั่นนะครับบนพื้นที่สักประมาณสามไร่ เป็นของคุณ พลนะครับ เดี๋ยวดูชื่อเขาก่อนขออภัยนะครับ เขาชื่อคุณพลแสนบำรุงนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็น ข้าราชการอยู่ภายในตัวจังหวัดนั่นแหละครับ สวนที่เขามาทำนั้นเขาบอกว่ามันเป็นความสุขของเขาเพราะว่าเขา ทำอะไรนะทำราชการก็ มีความอยู่ตัวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพหลักที่จะต้องทำตลอดไปแต่ว่า ความสุขจริงๆของเขานั้นก็คือ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตอนเลิกงานตอนที่เขาไปทำสวนเกษตร แบบ เศรษฐกิจพอเพียงด้วย แนวทางศาสตร์พระราชานั่นนะครับก็บนพื้นที่ประมาณสามไร่ คุณพลเขาทำทุกอย่างนะครับคือ อยากกินอะไรก็ปลูก อยากเลี้ยงอะไรก็เลี้ยง แล้วก็มีการทำนาตัวเองด้วย ทำนาบนพื้นที่ประมาณแบ่งพื้นที่เอาไว้รู้สึกสักประมาณไร่เศษๆนะครับที่มองด้วยสายตานั่นนะครับเป็น นาข้าวหอมมะลิอินทรีย์ซึ่งเขาบอกว่าผลิตในแต่ละปีนั้นก็พอเพียงที่จะบริโภคในครัวเรือนบางทีก็เหลือให้กับญาติพี่น้องด้วยซ้ำไปนะครับเสียแต่ว่าตอนที่ไปถ่ายภาพไปเก็บภาพนี้ก็ไม่ใช่ อยู่ในช่วง ฤดูทำนาก็คือเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนาก็โล่งๆอยู่ แต่ว่า ไปเจอกับพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดนะครับที่บริโภคใช้บริโภคในครอบครัวของเขานั่นเองเหลือก็แบ่งเพื่อนข้าราชการแบ่ง ญาติพี่น้อง นอกจากเป็นความสุขแล้วก็ เป็นการอะไรประสานมิตรไมตรีกับคนรอบข้างนั่นนะครับ คุณพลก็บอกว่าในแต่ละเดือนนั้นเขามีค่าใช้จ่าย ในเรื่อง เกี่ยวกับอาหารในครอบครัวน้อยเพราะว่า ได้ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองในสระขนาดใหญ่นั้น ปลานานาชนิดเต็มไปหมดนั่นนะครับก็คืออยากจะกินปลาอะไรก็ เขาบอกไม่ได้จับเยอะก็บางทีก็เอาอาหารโปรยล่อสักนิดนึงแล้วก็เอา บางครั้งก็เอาเบ็ดตกขึ้นมาก็แล้วแต่บางอารมณ์อยากสนุกก็เอาเบ็ดตกขึ้นมา สี่ห้า ตัวก็เพียงพอที่จะบริโภคในบ้านแต่อยากได้มากหน่อยก็อาจจะเอาอาหารล่อแล้วก็ใช้แหหว่านลงไปนั่นนะครับคนงานที่ ดูแลอยู่ในสวนนั้นก็มีอยู่ หนึ่งคนแต่ว่าไม่ไม่ได้ดูแลตลอดก็คือ ไปไปมามาเพราะว่าคนงานนั้นเขาก็มีสวนของเขาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเออเที่ยงเที่ยงก็มาดูหน่อยมาให้อาหารเป็ดมาให้อาหารไก่ ในบางวันที่คุณพลเขาไม่ได้ไปนั่นนะครับก็แทบจะไม่ได้จ้างงานกันเป็นเรื่องเล็กน้อยๆแบ่งปันกันนั่นนะครับบางครั้งก็มาให้อาหารหมูหมูป่าก็เลี้ยงเอาไว้นะครับหมูป่าก็มีเลี้ยงมีเป็ดมีไก่มีโรงเรือนเพาะเห็ดโรงเรือนเพาะเห็ดนั้นก็ บางช่วงไปเจอเชื้อเห็ดอะไรมาก็ ซื้อมา ยี่สิบสามสิบ ก้อนแล้วก็เอามาเพาะอยู่ในโรงเรือนแล้วก็ได้ผลผลิตแล้วก็นำไปบริโภคไม่ได้เน้นขายอะไรเท่าไหร่นั่นนะครับดูโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นสวนเกษตรแบบที่ทำแล้วมีความสุขนั่นเองนะครับนอกจากนั้น ยังมีจุดรับแขกเพราะว่าหลายๆครั้งคุณพลบอกว่ามีแขกอยากจะมาดูงานของเขา ก็ทำซุ้มทำเพิงเอาไว้นะครับไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการลงทุนก็เพิงก็ทำง่ายๆเพิงพอกันแดดกันฝนได้ ไม่โดนแดด <laughs> ไม่โดนฝนว่างั้นเถอะเวลาไปนั่งแล้วก็ เก้าอี้ก็ไม่มีแต่ว่าใช้ ไม้ไผ่ มาตอกตอกกับไม้เนี่ยนะครับเป็นที่นั่งยาวๆซึ่งดูแล้วเป็นไปตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะครับซึ่ง แนวทางนี้นะครับถ้าได้นำไปใช้ได้นำไป ขยายผล กับ หลายๆพื้นที่หลายๆหน่วยงานรวมถึง บ้านเรือนของเกษตรกรนั้นนะครับก็น่าจะทำให้ ชีวิตของคนไทยของเราดีขึ้นอย่างน้อยก็ในช่วงภาวะที่เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้นะครับอย่าง เกษตรกรไทยของเรานั้นนะครับส่วนใหญ่ก็มีที่ดินนะครับมีน้อยนะครับที่เกษตรกรจะไม่มีที่ดินอย่างน้อย สี่ห้า ไร่ก็ต้องมี แต่ว่าบางคน ที่เขาไม่มีที่ดินเลยเพราะว่า อาจจะไปขายหมดหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้น เขาอาจจะไม่ได้มุ่งตัวเองเป็นเกษตรกร <laughs> อาจจะมุ่งว่าเออไม่เยอะไม่ชอบทำอะไรของตัวเองชอบรับจ้างมากกว่าอย่างนั้นอาจจะไม่ถือว่าเป็นเกษตรกรแต่อาจจะต้องถือว่าเป็นคนรับจ้างทั่วไปมากกว่านะครับแต่ว่าเวลาลงอาชีพก็มักจะลงอาชีพว่าตัวเองเป็นเกษตรกร ความจริงนั้นคนที่เป็นเกษตรกรจะต้องมีความรักความหวงในที่ดินทำกินของตัวเองไม่ใช่ว่า มีมรดกมาเท่าไหร่ก็ขายกินจนหมด หลังจากนั้นเมื่อหมดแล้วก็มารับจ้างรายวัน ไปรับจ้างดำนาไปรับจ้างถางป่าไปรับจ้างสารพัดซึ่ง ในพื้นถิ่นชนบทนั้นงานรับจ้างแบบนี้ก็มีเยอะนะครับเพราะว่าคนที่เป็น เกษตรกร มืออาชีพมีสถานที่เขาก็ต้องปลูกอะไรล่ะพืชผักไม้ผลทำกิจกรรมเพื่อสร้างรายได้ในครอบครัวซึ่งบางครั้งแรงงานในครอบครัวก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่า ลูกหลานส่วนหนึ่งก็อาจจะไปเรียนหนังสือไปเป็นข้าราชการไปทำงานอยู่ในเมืองนั่นนะครับบางคนก็ เหลือ อยู่ที่บ้านเพียงแค่สองคนตายายแล้วก็ลูกหลาน ที่ คนที่ไปทำงานในเมืองเอามาฝากเลี้ยงนั่นนะครับ บางทีก็ทำกิจกรรมเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบครัวตัวเองแล้วยังต้องส่งเงินให้กับลูกที่ไปทำงานในเมือง ต้องยอมรับนะครับว่าเกษตรกรนั้นมีรายได้มากกว่าคนที่ไป กินเงินเดือนเยอะนะครับไม่ว่าจะกินเงินเดือนอยู่กับองค์กร ภาครัฐหรือ ภาคเอกชนก็ตามนะครับ เงินเดือน สองสาม หมื่นนั้นจะมาสู้เกษตรกรนั้นยากนะครับเพราะว่า แค่ปลูกผักสักประมาณบนพื้นที่หนึ่งไร่ก็มีรายได้มากกว่า สองสามหมื่นต่อเดือนแล้วนะครับถ้าคือทำหมุนเวียนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น เกษตรกรมืออาชีพก็ก็รู้จักดีเขาก็รู้ดีนะครับมีพื้นที่สักห้าไร่นี้ปลูกไม้ผล อายุสั้นผสมผสานพวกฝรั่ง พวกมะละกอนะครับ แล้วก็ปลูกผัก ที่ อะไรล่ะเก็บผลผลิตได้เร็วผักกินผลผักกินใบพวกนี้ ส่งให้แม่ค้าบ้างขายเองบ้างก็มีรายได้มากกว่าเดือนละสามสี่หมื่นนะครับ เงินนี้นอกจากในครอบครัวไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์หลังบ้านก็มีบ่อเลี้ยงปลาอยู่แล้วบริเวณบ้านก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ทั้งไก่เนื้อไก่ไข่มีอาหารการกินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ผักสวนครัวนั้นก็มีเยอะแยะอยู่แล้วนะครับเงินที่ได้จากการทำงานนั้นส่วนใหญ่ก็ให้ลูกหลาน อย่างว่าแหละครับไปทำงานในเมืองก็เดี๋ยวก็ไปซื้อบ้านไปซื้อรถมีหนี้สินกันเยอะแยะแล้วก็มักจะมาขอเงินจากพ่อเฒ่าแม่แก่ที่บ้านนี่แหละไปใช้หนี้กันเพราะฉะนั้น ทำงานแบบนี้ก็ใช้แรงงานในครัวเรือนบางทีไม่เพียงพอก็จะมีคนรับจ้างที่อดีตเคยเป็นเกษตรกรแต่ว่าขายที่ดินไปหมดแล้วนั่นนะครับก็มารับจ้างรายวันแทนซึ่งก็มีรายได้อยู่นะครับวันละ สามร้อย สี่ร้อย สองร้อยห้าสิบก็แล้วแต่ พื้นที่ อย่าง อย่างน้อยๆนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยน่าจะได้แต่ละวันคนที่รับจ้างนั่นนะครับก็ บางคนก็ไม่ชอบรับผิดชอบอะไรก็รับจ้างกินไปวันๆประมาณนั้นนะครับซึ่งก็มีงานจ้างในเขตพื้นที่หมู่บ้านตำบลเยอะแยะนะครับอันนี้คือแต่ว่าเวลาลงอาชีพก็ลงอาชีพไม่ได้ลงอาชีพว่ารับจ้างทั่วไปส่วนใหญ่ก็ลงอาชีพเกษตรกรเหมือนกันนั่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากลูกๆหลานๆที่กลับจากเมืองนะครับทั้ง นักเรียนนักศึกษาที่เรียนจบแล้วไม่มีองค์กรภาครัฐภาคเอกชนรองรับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนั้นภาครัฐก็ กระเป๋าขาดแล้วนะครับมีแต่หนี้สินภาคเอกชนก็ขยายงานขยายกิจกรรมไม่ออกนะครับมีแต่ต้องเอาคนออกไปอันนี้ทำให้คนตกงานมาก ตกงานแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านมาทำงานทางภาคการเกษตรนั้นอย่ามุ่งเน้นรวยนะครับลุงเผ่าฝากไว้เลยอย่ามุ่งเน้นรวยให้มุ่งเน้น ทำเรื่อง เกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือนก่อนก็มีการปลูกผักสวนครัวทุกชนิดนะครับที่ต้องบริโภค ปลูกไม้ผลอายุสั้นนะครับที่เราได้ จะได้ไม่ต้องไปซื้อจากท้องตลาดพวกฝรั่งเนี่ยเวลาหกเดือนก็ได้ พวก อะไรล่ะมะละกอเนี่ยมะละกอนี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามากนะครับก็ใช้เวลาแปดเดือนประมาณนั้นนะครับก็เริ่มได้ผลผลิตนะครับก็ใช้บริโภคในครัวเรือน มี อะไรอีกล่ะเยอะแยะทีเดียวนะครับที่เป็น ผัก เป็นอะไรรับประทานหลังจากที่เรา กินข้าวกินปลาแล้วบางทีเราอยากกินอยากจะกินผลไม้ก็ไม่ต้องไปซื้อผลไม้แพงๆจากตลาดก็ได้นะแคนตาลูปแตงโมซึ่งใช้เวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็ได้ผลผลิตส่วนเหลือปลูกสิ่งๆต่างๆนานาเหล่านี้นะครับเหลือก็ขายนอกจากนั้นก็มาเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งฝอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเอาไว้ในบริเวณบ้านซึ่งเป็นบ่อดินเลี้ยงแบบรวมๆบ้างนะครับปลาแต่ว่าถ้าอยากจะได้ผลผลิตดีๆก็อาจจะ ทำเป็น กระชังบกหรือว่าทำเป็นบ่อปูนอย่างนั้นนะครับก็คือสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือนส่วนเหลือขายรับรองได้ว่าได้ขายแน่นอนเพราะว่าในครอบครัวจะกินสักเท่าไหร่นะครับเอาปลูกมะเขือสัก สองสามต้นนี้ก็กินไม่หมดแล้วในครัวเรือนมะเขือนะครับพริกสักสองต้นนี้ก็กินต้นนึงก็กินไม่หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปลูกสักอย่างละสิบยี่สิบต้นนั้นโอ้โหเหลือขายเหลือ แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านให้กับญาติอย่างแน่นอนนะครับเหมือนที่ คุณพลเนี่ยนะครับได้ทำอยู่ในส่วนของตัวเองทั้งๆที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากเป็นข้าราชการแต่ว่าปรากฏว่าทำได้อย่างดีมาก คนที่ เก่งอีกคนหนึ่งก็คงจะเป็นคนผู้ช่วยที่ว่ามีสวนอยู่ใกล้ๆสวนของคุณพลนะครับมาช่วยเวลาคุณพลเขาไม่ว่างติดงาน ไม่ได้มาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นนะครับ ก็มาให้อาหารเป็ดอาหารไก่ในช่วงเช้าในช่วงเย็นคุณพลก็จะมาในช่วงเย็นๆบางวันก็ไม่ได้มา เสาร์อาทิตย์นั้นมาอยู่ประจำแต่บางครั้งก็มานอนอยู่ที่สวน นี่อันเรื่องราวของคุณพล แสนบำรุงเมืองนั้นก็มีเพื่อนๆข้าราชการประชาชนก็แวะเข้ามาดูงานที่สวนเป็นประจำนะครับเพราะว่าเป็นสวนในแบบไร่นาสวนผสมที่มีพืชผล ทางการเกษตรที่ สามารถนำไปขยายผล ได้นะครับใครที่อยากทำแบบนี้นอกจากสร้างความสุขแล้วนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับบางทีก็มีรายได้คุณพลบอกว่า จริงๆไม่เคยอยากได้ รายได้จากสวนที่ตัวเองทำอยากทำแบบมีความสุขแล้วก็เอาไว้แจกจ่ายแต่ว่ามันก็เกิดรายได้อยู่ดีเพราะว่าบางครั้งเป็ดไก่ออกมาเยอะก็มีคนมาขอซื้อก็ บางครั้งก็หมูป่านั้นก็มีคนคือหมูป่านั้นขายอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้ชำแหละไม่ได้ไม่กล้าที่จะเอามาฆ่ากินเองนะครับคือเลี้ยงว่ามันน่ารักแล้วก็เลี้ยงอยากเลี้ยงแค่นั้นเองแต่ว่าเมื่อโตขึ้นเยอะๆก็ต้องขายออกไปตลอดเวลาซึ่งคุณพลก็บอกว่าสร้างรายได้ที่ ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่เรื่องราวของคุณพลนี่ก็นำมาบอกเล่านะครับเป็น งานทางด้านการเกษตรเล็กๆที่สร้างความสุขให้กับข้าราชการคนหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายผลไปกับใครก็ได้นะครับที่มีความสนใจ ครับเรื่องราวที่ลุงเผ่านำมาบอกนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับขอให้ทุกท่านที่ติดตามช่องเกษตรพารวย ของลุงเผ่าออนทัวร์เนี่ยนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคน